MARU Shop ร้านรับเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี Pass และแบบ gift card และยังรับกด game pass แบบต่างๆอีกมากมาย และตอนนี้ยังมีจำหน่าย ไอ ดี anime vanguards ด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วลูกถึงเวลาแล้วไป ไปเร็ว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 รถโรงเรียนรอฉันก่อนโอ้ยล้ม อย่าเพิ่งปิดสิ ฉันวิ่งไม่ทันแน่เลย ยังไงก็ต้องวิ่งวะ โอ้ยโอ้ยอ้วนซะด้วยฝนก็ตกอีก โอ้ยมาถึงโรงเรียนสักที โอ้ เราไม่อยากให้เพื่อนเห็นเลยดูไอ้อ้วนนั่นสิโอ้ ยังอ้วนซะเหลือเกิน โอ้ยเข้าเข้าโต๊ะยังเข้าไม่ได้โต๊ะมึงเล็กจังวะฮะ โหดูไอ้อ้วนสิ โอ้ยไอ้อ้วนมาให้ฉันกระทืบหน่อยสิวะดีแดะดีแดะนี่แดะโอ้ย ทำไมกันชีวิตฉัน โอ้ย กินพิซซ่าดีกว่า ไม่ไม่ฉันจะเปลี่ยนตัว เข้ายิมได้แล้วสามสิบสาม Robux โอเคทุกคนผมมาถึงยิมแล้ว ผมคงถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วสินะ เฮ้ยอ้วนจริงๆแล้วเรา ดูพี่ข้างๆเขาสิกล้ามเขายังใหญ่เลยตูดเขายังแน่นเลย โอ้ยอิจฉาเขาจังเลยเฮ้ยไอ้น้องหันมาข้างหลังดิน้อง ว่าไงพี่ เออไอ้น้องเดี๋ยวพี่มีวิธีทำให้น้องหายอ้วนเอง มา มาคุยกับพี่กันดีกว่า อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิมนะไอ้น้องนะ คนที่อยากอ้วนอย่างแกน่ะสุดท้ายก็อยากผอมใช่ไหมล่ะ มาเดี๋ยวพี่จะสอนเองอ่ะเอาน้ำยา เอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปกินก่อนนะไอ้น้อง ฮะ ยาล้างห้องน้ำเนี่ยนะพี่มันจะช่วยเหรอพี่เอ้ย ช่วยผมไปเกิดใหม่หรือเปล่าพี่เอ้ยอ่ะกินก็กินวะ อ่ะ โอ้ย มันช่างดีเหลือเกิน รู้สึก รู้สึกคึก มา รู้สึกคึกซะเหลือเกินไหนเขาบอกให้เราไปอะไร ให้เรามายกดัมเบลอ๋อเอากล้ามแขน อ่ะไหนลองดิ หนึ่งสอง กดอืออืออือ อือ ปุ๊บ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 อืม เออ ฉันต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้แข็งแกร่งมากกว่านี้โอ้ โอ้โอ้ข้างๆพี่ก็เป็นซูเปอร์ไซย่าไปแล้วโอ้ย เมื่อยแขนซะเหลือเกิน โอ้ ไหน กล้ามแขนเราใหญ่ขึ้นแล้ว เอาพุงกูหายด้วยโอ้ อะไรวะเนี่ยไหน เล่นต่อไปอ๋อ อันนี้ อ่ะยกแขนได้ได้หน้าแขนกับ นะได้หน้าแขนอือ อือ อือ อือแขนโอ้โหเสื้อขาดละ ตอนนี้เสื้อขาดไปแล้วเรียบร้อยอือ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 ยกมากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้ย หมดแรง โอ้ยโอ้โห โอ้โหแขนแขนใหญ่จริงๆแขนใหญ่ไม่สมกับหลังเลย หลังไม่เห็นได้เลยอ่ะไหนไปดูเครื่องต่อไปดิ อันนี้อะไรหน้าแขนอีกแล้วโห มีแต่หน้าแขน อ่ะยกไปยกอือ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  ถึงเวลาเพิ่มน้ำหนักแล้วสินะไหนเพิ่มสองกิโลอือ เพิ่มอีกยกยก ยก ยกอืออืออือ อ่ะถึงเวลาให้รางวัลแกแล้วไอ้หนู มาเลย นะไปเอาช็อกโกแลตบาร์จาก พี่เขาคนนั้นซะ ได้เลยพี่ ไหนดูสิมีอะไร ว่าไงน้องน้องใหม่สิท่าอ่ะเอาช็อกโกแลตบาร์ไปกินนะ โอ้ ห้าสิบบาทเลยเหรอพี่ มันแพงจังอะพี่ เอ้ยเรื่องมึงแดกแดกก็แดกไปโอ้เราให้ช็อกโกแลตบาร์มาหนึ่งอ่ะกินดูมีพลังเซอร์เกินอ่ะอยากอยากเล่นเครื่องนี้ ไหนดูสิ อืออือได้กล้ามตาท้องอือ อืออืออือโอ้โห ซุปเปอร์ไซย่าแล้วหนึ่ง กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว อืออือ โอ้โห อืออืออือ โอ้โอเค ทำไมทำไมไม่ดูไม่ดูเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยตอนนี้คือแบบ มันดูไม่ใช่มนุษย์เลย เอาเครื่องไหนดี อ่ะเรายังไม่เล่นหลังแล้วเราเล่นหลังแล้วกันอ่ะ นี่ยก อึด พุทอัพพุทอัพอือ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  อือ มากกว่านี้ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ อืม เอ้ย กล้ามหลังเริ่มมาละกล้ามหลังเริ่มมาละเอ้ย เอ้ยมากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้โอ้ หมดแรง โอ้ยหมดแรงเลย เป็นมนุษย์จริงไหมเนี่ย ขาไม่ใช่แล้ว อ่ะหน้าท้องใช่ไหมอ่ะอกอ่ะเล่นเลยอึบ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  ไปวิดพื้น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 ได้หน้าแขน แล้วก็หลังแขนแล้วก็ได้ในหน้าอกด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ยถึงเวลาสินะที่ฉันจะต้องไปแก้แค้นไอ้พวกนั้น นี่ ในเวลา โอ้ย โอ้ทำไมยังจอยไม่ได้เหรอโอเค เหมือนยังจอยไม่ได้นะ โอ้อดเลย เหมือนว่าเราต้องมีค่าพลังถึงสามร้อยกันนะทุกคนนะอืม เอาอะไรดี เล่นอะไรต่อ กล้ามหลังเรายังน้อยเกินไป เพราะฉะนั้น เราต้องเล่นหลังมากกว่านี้ อื้อ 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 เล่นมากกว่านี้ มากกว่านี้ โอ้โห ตอนนี้คือหลังฟูแล้วทุกคนนะ หลังก็อกฟูมากเลยนะทุกคนนะ อืม อ่ะ โอเคครับ เออ อย่างต่อไปที่เราต้องออกก็น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ แบบแขนเรา ตอนนี้คือเรายังไม่อันนี้มากนะ เรื่องแรง อ่ะ นี่ วิ่ง วิ่ง โอ้ย ออกก่อน ออกก่อน เราต้องค่อยๆเพิ่มไปนะ ไหนลองดูซิเราขาดอะไรบ้าง เราขาด stamina เราขาดหน้าท้อง เราขาด หน้า หน้าแขน เราขาดอก ขาด แขน อืม ขาดหลังนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปเล่นเอาทีเดียว เพิ่มไป นี่ วิ่ง <laughs> วิ่งแบบสโลว์ วิ่ง วิ่ง วิ่งมาแบบนี้ กำลังดีเลย ตอนนี้ <laughs> กำลังจะหมดแรง ต้องมากกว่านี้ ต้องมากกว่านี้ <laughs> เออ จะหมดแรงแล้ว โอ้ย แห้งเลย เป็นมะเขือเผาเลยกู โอ้ย ไหนดูซิ stamina ยังไม่พอใช่ป่ะ อ่ะ stamina อีกสักนิดนึงแล้วกัน เพิ่มไป เอา เอาสาม เอาสักประมาณนี้แล้วกัน อืม อ่ะ น่าจะพอละ stamina เหลืออะไรอีก เหลือหน้าท้องนั้นเราเล่นหน้าท้องกันหน่อยดีกว่านะ อืม อันนี้ก็จะได้หน้าท้องแบบเต็มๆ อืม เพิ่มไป ตอนนี้เราใช้น้ำหนักประมาณสี่กิโลแล้วนะทุกคนนะ เพิ่มไป เพิ่ม มากกว่านี้ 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 โอ้ย เป็นซุปเปอร์ไซย่าแบบขั้นสองละ อืม ตอนนี้คือ เราเล่น เราเล่นแต่ตัว ขา skip leg ไปแล้ว skip กล้ามขาเรียบร้อย ไม่มีขา <laughs> อ่ะ ไหนขาดอะไร ขาดหน้าแขน ขาดหน้าอก โอเค นั้นเรา เล่นอันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เราหน้าแขนก่อนดีกว่าทุกคนนะ อันนี้เลย อืม ยก อืม น่าเสียดายที่เราไม่ไม่สามารถเปิดดูได้ระหว่างเราเล่นนะทุกคนนะ แบบดูว่าเราเท่าไหร่แล้วทุกคนนะ อืม เท่าไหร่ละ อ่ะ แขนโอเคแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวแค่ว่าอันนี้ อันนี้น่าจะคนละส่วนกัน น่าจะอันนี้ อ่ะ ตอนนี้เราหกกิโลแล้วทุกคนนะ เล่นหกกิโล อืม หน้าแขนใกล้จะฟูแล้วทุกคนนะ ไม่ไม่ใช่ ไม่ได้อันนี้ดิ อันนี้มันได้น้อยเนาะทุกคน ได้อันนี้น้อย เดี๋ยว ตรงไหนวะ อันนี้ก็ได้อะ อันนี้ก็จะได้ประมาณ อือ อือ ยก ยก ยกมากกว่านี้ ทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวดูแป๊บ อันนี้ไม่ได้ อ๋อ มันมีเขียนอยู่นี่หว่า มันจะได้เป็นบางส่วน อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้แหละ ถูกต้องเลย อ่ะ ยก ยก อือ อือ ยก ยกเข้าไป นี่แหละ อ่ะ ถึงแล้ว สองร้อย เอ้ย กด กดปุ่มผิด อ่ะ เราขาด เราขาดอกนะทุกคนนะ เราขาดหน้าท้อง แล้วเราไปเล่นหน้าท้อง เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราขาดไอ้นี่ดิ เราต้องไปเล่นไอ้นี่ พุทอัพนะ เป็นซูเปอร์ไซย่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อือ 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 ซูเปอร์ไซย่า แต่ตอนนี้คือขาเรารีดมากเลยทุกคนนะ ขาเราเล็กมาก ไม่รู้มันรับน้ำหนักเราได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เออ เวสเสร็จสักที ไม่น้อง เดี๋ยวพี่ให้ของนะน้อง อ่ะ พี่จะให้อะไรผม อ่ะ โอ้โห ให้ ยาล้าง ยาล้างห้องน้ำเวอร์ชันสองเหรอพี่ ใช่แล้วไอ้น้อง อ่ะ เอาไปกิน โอ้โห นะ มันจะได้บูทนะทุกคนนะ ขาดอะไรอีกที่เราต้องเล่น เอ้ย นี่ เราต้องไปแก้แค้นนะทุกคนนะ โอ้ฟรีกล้ามโต เป็นซูเปอร์ไซย่า โอ้โห ดู ดูแขนเขา แขนไม่ ไม่ เบลเลอร์เทอร์เลย เราก็ไม่ธรรมดานี่หว่า เออ ไป ได้เวลาแก้แค้นละ วิ่ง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  อ๋อวิ่ง วิ่ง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  speed มากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้รอดเลยแพ้เลย แต่ว่า speed เรายังน้อยอยู่นะทุกคนนะอืม เอาเอาพี่ ไปแล้วพี่กูเออบัก เรียบร้อยบักเลย ไม่เป็นไร เรามีเงินเท่าไหร่เรามีเงินห้าร้อยนะงั้นเดี๋ยวเราไป นี่มีท่าโพสเหรออืม อ่ะ เรามันมีอะไรบ้างอันนี้ เอาน่องไก่แล้วกัน เฮ้ยอันนี้ strength เหรอ บวก stamina แล้วบวก ten speed อ่ะเอาอันนี้อันหนึ่ง น่องไก่ เอาเอาเอาน่องไก่แล้วกันเอาสองอันเลยเหรอ ตังค์เหลือเท่าไหร่เหลือร้อยกว่าอ่ะกินเข้าไป กินเข้าไป อ่ะได้เวลาแล้วได้เวลาออกกำลังกายเราขาดส่วนไหนอีก เราขาดเอ่อ หลังแขนอืม หลังแขนหลังแขน อันไหนหลังแขน อันนี้ เอาทำไมมัน อือ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยทุกคนนะอันนี้จะค่อยๆช้าไปนิดนึง อกเราเริ่มใหญ่แล้วทุกคนนะ อ่ะเสร็จอันนึงแล้วเหลือแค่ขาป่ะเหลือแค่ขาที่เรายังไม่ได้นะทุกคนนะ อ่ะส่วนมากก็จะเป็นขานะเราเล่นขา อันนี้อ่ะ เครื่องนี้เลย ขาเราเบาขาเราบางไปนิดนึงนะทุกคนนะมันเลยทำให้เราเล่น หนักมากไม่ได้นะทุกคน มันก็เลยได้แค่หนึ่งกิโล เอาละได้เวลาเพิ่มน้ำหนัก อืม อือ ต้องมากกว่านี้ น้ำหนักค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆตอนนี้บูทเราใกล้จะหมดแล้วทุกคนนะก็มีเหลือไม่เยอะละ บูทหมดแล้วหนึ่ง ขาเรายังขาดอีกนิดนึงนะทุกคนนะ ขาน่าจะประมาณสองร้อยทุกอย่างน่าจะประมาณสองร้อยนะทุกคนนะ เพิ่มน้ำหนักไปอีกอืม ยิ่งน้ำหนักเยอะมันก็ยิ่งทำให้เราเล่นได้มากขึ้นนะทุกคน โอ้โอเค ตอนนี้ขาเราก็ฟูแล้วทุกคนนะ สองร้อยบาท แล้วเราจะไปหาตังค์จากไหนอะทีนี้ ต้องสงสงสัยต้องรออันนี้อย่างเดียวเลย สงสัยต้องรอไอ้ รถบัส อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> ตอนนี้ใกล้เวลาที่ฉันจะได้แก้แค้นในพวกนั้นแล้วสินะ ดูกล้าม ดูกล้ามฉันสิ กล้ามฉันช่างใหญ่ซะเหลือเกิน แหม ใจเกเรจริงๆเลย แหม ห้ามตัวเองไม่ได้เลยนะเนี่ย อ่ะ เอาละ อีกประมาณสิบวิ เราก็จะได้แข่งแล้วทุกคนนะ ระดับใจเกเรเลย กล้าม อ่ะ ไหนลองดูสิ อ่ะ โอ้โห สองพันเลยเหรอพี่ เอาละ เรามีผู้เข้าแข่งขันสามคนเลยนะทุกคนนะ Daily Reward อะไรอะ ได้อะไรบ้าง เหมือนละ เหมือนจะกดไม่ได้ ไฮ ไม่ต้องมาไฮเลย แกจะต้องแพ้ฉัน วันนี้แกจะต้องแพ้ฉัน เอาละ เอาละผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนเข้าที่ อ่ะ ราวที่หนึ่งเริ่มได้นะทุกคน ไหน กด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 เบงเบงเบงกล้ามเบงกล้ามเบงกล้ามอืม เบงกล้ามเบงกล้าม โอ้โห กล้ามสวยจริงๆเลย แต่ข้างๆเราในซูเปอร์ไซย่า ใช่เลย นี่เราแข่งกับซูเปอร์ไซย่าใช่ไหม อ่ะ โอ้โห เริ่ม เริ่ม เริ่มรอบสอง เริ่ม เริ่มยากแล้วทุกคนนะ อื้อหือ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่ ทันอยู่ อ่ะ รอบสาม โห น่าจะยกไม่ขึ้นละ ยกไม่ขึ้นเลยทีนี้ อื้อหือ ยกไม่ขึ้นเลย อื้อ แพ้เลยทุกคน ทำไม หน้าฉันออกจะใจเกเร แต่ทำไมฉันถึงแพ้ โอ้ ได้มาสามร้อยบาท เอ้ย ได้มาสี่ร้อยกว่าบาท อ่ะ อย่างน้อยฉันก็ ก็ ก็สามารถ ชนะพวกนั้นได้แล้ว โอ้ย อันนี้ซื้อขั้นต่อไป โอ้โห กล้ามเนื้อ อ่ะเขาให้อะไรมาเขาให้เป็นน่องไก่มาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ให้ตังเรามาสิใช่ไหมแล้วก็ให้เราไปเล่นอีก นิดหนึ่ง ไหนดูซิเขาให้อะไรเขาเราจะซื้ออะไรเพิ่มไปบ้าง อ่ะเอานี่ก่อนเลยสองอัน อันนี้อันหนึ่ง เอาอันนี้เพิ่ม กินให้หมด กิน ยัด ยัดทุกอย่าง เอาอะไรอีกจะเล่นอะไรเพิ่มเขาขาดอะไร ถ้าเราขาดเราจะขาดเป็นเอ่อ อก อ่าเราขาด ขาใช่ป่ะน่าจะขาดขาซะส่วนใหญ่ อ่ะเอาเลย เริ่มได้ อุ้ย ยกมากกว่านี้โอ้โหกล้ามเนื้อไม่สวยเลยทีนี้ กล้ามเนื้อคือไม่ไม่ค่อยสวยแล้วทุกคนนะตอนนี้คือแบบจะไปแบบค่อนข้าง แบบมีเส้นเลือดโผล่แล้วทุกคนนะจะเป็นเส้นเลือดซะส่วนใหญ่ละ โอ้ย ตอนนี้ขาคือได้น้อยมากเลยนะทุกคนนะขา โดนขาน้อยมาก ไม่เป็นไรเราจะเล่นไปเรื่อยๆ อ่ะ quest เสร็จสักทีอ่ะ quest เสร็จแล้ว ให้เราไปคุยกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง เอาไรน้อง ดูเหมือนแกจะออกมาได้ดีเลยดิการเล่นของแกมันช่างสุดยอดไปเลยน้อง นะ เยี่ยมมากเลยน้องเอ้ย เอาละ ขั้นต่อไปห้า สองพันห้าแล้วก็ไปยิมต่อไป โอ้ยิมต่อไปเหรอพี่นั้นผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปทุกคนอยากให้มีให้มี อี พี สองนะทุกคนนะ ก็ กดติดตามมาเยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็กดไลค์มาสักอืม สิบไลค์แล้วกันนะทุกคนนะถ้าคลิปนี้ครบสิบไลค์ผมจะมี part สองต่อนะทุกคนนะอืม ส่วนลิงก์เกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะเล่นนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time. Bye.